ปกิณณกธรรม ตอนที่เก้าสิบห้า
แต่พระธรรมเนี่ยค่ะเหมือนกระจกจริงๆที่จะทำให้รู้ว่าขณะนั้นนะคะกำลังเป็นจิตประเภทหนึ่งซึ่งเพียงคิดค่ะ การกระทำใดๆของคนนั้นก็หมดไปแล้ว และจริงๆก็ไม่มีแต่ละคน มีแต่นามธรรมกับรูปธรรมรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์เกิดแล้วก็ดับไปหมดเลย ถ้าใช้คำว่าดับหมายความว่าไม่กลับมาอีก อย่างไฟเนี่ยนะคะที่เกิดแล้วก็ดับเนี่ยไฟนั้นกลับมาอีกหรือเปล่า หรือว่าอาศัยเชื้อไฟใหม่ที่จะทำให้ไฟใหม่เกิด ต่างหาก ไม่ใช่ไฟเก่ากลับมาฉันใดจิตแต่ละขณะตั้งแต่เริ่มเข้ามาอยู่ในห้องนี้จนถึงเดี๋ยวนี้ค่ะเกิดดับนับไม่ถ้วน ตามเหตุตามปัจจัย เช่นเสียงที่ได้ยินเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เสียงเมื่อกี้นี้ เพราะฉะนั้นจิตที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้นี้ไม่ใช่จิตที่กำลังได้ยินเสียงในขณะนี้ สภาพธรรมะถ้าศึกษาแล้วจะทราบว่าเร็วกว่าที่ใครจะประเมินได้ว่าเกิดดับเร็วสักแค่ไหน เพราะฉะนั้นเวลาที่จะพูดถึงกุศลจิตหรืออกุศลจิตเนี่ยให้ทราบว่าพูดถึงจิตแต่ละขณะ และให้ทราบว่าถ้ามีแต่นามธรรมอย่างเดียวไม่มีรูปเลยเนี่ยไม่มีใครสามารถรู้สภาพจิต แต่เวลาที่มีการกระทำทางกายบ้างทางวาจาบ้างก็พอที่จะรู้ว่าเกิดจากจิตอะไร อย่างเสียงดุเสียงด่า ขณะนั้นจิตเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เป็นอกุศลเพราะมีรูปที่เกิดจากจิต เสียงเนี่ยค่ะเกิดจากจิตมีจิตเป็นสมุฏฐานเป็นธรรมะที่ก่อตั้งให้เสียงนั้นเปล่งออกมาด้วยจิตอย่างนั้น ถ้าเป็นเสียงซึ่งมีความกรุณามีความเมตตาใครกำลังเป็นทุกข์เราก็พูดให้เขาสบายใจเข้าใจในเหตุในผลเสียงนั้นเกิดจากจิตที่เป็นกุศล ด้วยการกระทำทางกายก็เหมือนกันการทะเลาะวิวาทการดุด่าการเฆี่ยนตีต่างๆขณะนั้นจิตก็เป็นอกุศลแต่ถ้าเป็นการช่วยเหลือแม้เพียงเล็กน้อยขณะนั้นก็เป็นกุศลจิต อย่างเวลารับประทานอาหารเนี่ยบางคนลืมแม้แต่จะเพียงคิดว่าคนนั้นน่ะนั่งไกลอาหารมากเลย ถ้าเราส่งไปให้เขาสักหน่อยหนึ่งเนี่ยเขาก็จะได้รับประทานอาหารไม่ใช่ว่าอยู่ตรงหน้าเราเราก็รับประทานไปคนเดียว ขณะนั้นก็เพียงเอื้อมมือไปหยิบส่งให้ก็เป็นกุศลจิต เพราะฉะนั้นจิตที่ดีงามเนี่ยค่ะไม่ใช่ว่าต้องมีวัตถุ ทานเป็นแต่เพียงหนึ่งในสิบของบุญ เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยเราจะทราบว่าบุญเนี่ยคือสภาพจิตที่ดีงาม ไม่ต้องถามใครอีกต่อไปว่าเป็นบุญไหมได้บุญมากไหม เพราะว่าเราย่อมรู้ใจของเราคนอื่นจะรู้ได้ยังไงว่าใจเราคิดยังไง ขณะใดที่จิตอ่อนโยนมีความเป็นมิตรและก็ช่วยเหลือคนอื่นขณะนั้นก็เป็น บุญหรือว่าเป็นกุศลจิต หรือขณะที่จิตอ่อนโยนสละสิ่งที่มีให้เป็นประโยชน์สุขแก่คนอื่นขณะนั้นก็เป็นกุศลจิต เพราะฉะนั้นกุศลจิตก็ไม่ใช่เพียงแต่การให้วัตถุอย่างเดียว แล้วก็จะบางคนถามว่าได้ผลมากหรือน้อยเนี่ยไปคิดถึงผล แต่ถ้าเป็นธรรมะจริงๆคนที่เข้ามาสู่พระธรรมเนี่ยค่ะจะรู้ว่าถ้าเป็นผู้ตรงเข้ามาด้วยความนอบน้อมต่อการที่จะศึกษาพระธรรมเพื่อที่จะประพฤติปฏิบัติตาม เมื่อมีความเห็นถูกมีความเข้าใจถูกว่าสิ่งใดไม่ดีก็จะละเว้นสิ่งนั้นสิ่งใดดีก็จะประพฤติสิ่งนั้นเท่าที่จะประพฤติได้สะสมได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นผู้ที่ตรงต่อธรรมะไม่ได้เข้ามาโดยที่ว่าเราเรียนเก่งเรารู้ธรรมะมากเราจะไปเป็นครูอาจารย์หรือเราจะได้ลาภได้สักการะแม้แต่เพียงการชมเชยก็ไม่ใช่เป็นผู้ที่เพื่อสิ่งนั้น ถ้าเพื่อสิ่งนั้นแล้วจะไม่ได้สาระจากพระธรรมแต่ว่าจะได้ความเมา ในความรู้ในความเก่งหรืออาจจะในลาภในสักการะ แต่ถ้าเป็นผู้ที่ศึกษาเพื่อประโยชน์จริงๆ เพราะเหตุว่าพระธรรมเนี่ยค่ะถ้าไม่ศึกษาก็สูญ อย่างพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่วัตถุเลยแต่อยู่ที่ความเข้าใจของชาวพุทธ ถ้าชาวพุทธไม่เข้าใจพระธรรมสูญแน่นอนค่ะไม่มีการที่จะดำรงสืบต่อไป มีพระไตรปิฎกจริงเปิดแล้วไม่รู้เรื่องหรือว่าเข้าใจผิดขณะนั้นก็ไม่ใช่การสืบต่อพระศาสนา เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นผู้ที่ตรงจริงๆมีความนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแม้แต่พระธรรมเนี่ยค่ะนอบน้อมโดยการศึกษาด้วยการพิจารณาด้วยความละเอียดที่จะให้ไม่บิดเบือนไม่เข้าใจผิดในพระธรรม เพราะว่าถ้าเราเข้าใจผิดจะผิดกันไปตลอดไม่ตรงกับที่ทรงแสดงไว้เท่ากับว่าเราไม่ใช่ผู้ที่มีความเคารพในพระธรรม แต่ถ้าเป็นผู้ที่มีความเคารพในพระธรรมนะคะสิ่งใดที่ถูกคือถูกสิ่งใดที่ผิดคือผิดและต้องไตร่ตรองให้รอบคอบและก็ต้องเป็นผู้ที่พร้อมที่จะแก้เพราะว่าเราไม่ใช่ผู้รู้ในพระธรรมทั้งหมดทั้งสามปิฎกและอรรถกถาซึ่งละเอียดมาก แต่เป็นผู้ที่จะต้องศึกษาแล้วก็ช่วยเหลือบุคคลอื่นที่ยังไม่ได้ศึกษานะคะให้ได้มีความเข้าใจในพระธรรมขึ้น นี่ก็เป็นสิ่งซึ่งจะต้องตั้งจิตไว้ชอบนะคะแม้แต่ในการศึกษาพระธรรมมิฉะนั้นแล้วก็ไม่ได้สาระจากพระธรรมจริงๆเรื่องบุญคงจบแล้วใช่ไหมคะ เป็นนามธรรมนะคะเป็นจิตเจตสิกที่ดี ค่ะ อย่างขณะนี้ค่ะเป็นธรรมะเพราะอะไรคะ มีจริงๆโดยไม่ต้องเรียกชื่อ ปรมัตถธรรมหมายความถึงสิ่งที่มีจริงแม้ไม่เรียกชื่อ มีสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาต้องเรียกไหมคะ แต่มีปรากฏละ เสียงปรากฏทางหูต้องเรียกไหมแต่เสียงมีปรากฏแล้วก็หมดไปแล้ว เพราะฉะนั้นปรมัตถธรรมหมายความถึงสภาพธรรมะที่มีจริงๆแม้ไม่เรียกว่าอะไรเลย และก็สาธารณะคือทั่วไปไม่จำกัดเฉพาะในพระพุทธศาสนา เพราะว่าพุทธะเนี่ยคือผู้ตื่นผู้รู้ความจริงของสภาพธรรมะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธค่ะ แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดในโลกนอกโลกทั้งหมดที่มีจริงๆ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ อย่างแข็งเนี่ย เฉพาะคนไทยเท่านั้นเหรอที่รู้แข็ง เฉพาะเราใช้คำพูดภาษาไทยเท่านั้นเหรอถึงจะรู้แข็ง แต่ไม่ใช่เลยค่ะ จะใช้ภาษาอะไรก็ได้ อังกฤษจีนไทยได้หมด จะเรียกแข็งว่าอะไรก็ได้ แต่เปลี่ยนลักษณะของแข็งไม่ได้ นี่คือความหมายของธรรมะ ปรมัตถธรรม อภิธรรม จิตมี ไม่เรียกจิตก็ได้ จะใช้ภาษาอะไรก็ได้ แต่เปลี่ยนลักษณะของจิตไม่ได้ นี่คือปรมัตถธรรม ผ่านมาแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปีนะคะ แต่ยังมีโอกาสได้ฟังเรื่องรูปขันธ์เวทนาขันธ์ปรมัตถธรรม เหมือนผู้ที่ไปเฝ้าที่พระวิหารเชตวัน ทรงแสดงธรรมะอย่างไรที่พระวิหารต่างๆในอดีต สิ่งเหล่านั้นจารึกเป็นคำสอนที่สามารถที่จะให้เราเนี่ยอ่านได้และก็รู้ถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปี ย้อนไป แล้วก็ข้างหน้าอีก สองพันห้าร้อย กว่าปี เราจะอยู่ที่ไหน ไม่ทราบใช่ไหมคะ แต่ สองพันห้าร้อย กว่าปีเนี่ยเราต้องอยู่ เราต้องมีโอกาสได้ฟังธรรมะ ไม่อย่างนั้นจะไม่มีเหตุปัจจัยที่จะทำให้ได้ยินเสียงพระธรรม หรือเสียงที่สามารถจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจธรรมะได้ เพราะว่าถ้าเป็นเสียงรถคนไหนก็ได้ยิน เสียงนกเสียงกาคำพูดอะไรก็ได้ยิน แต่เสียงที่จะทำให้รู้ว่ามีปรมัตถธรรมจากการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องเป็นผู้ที่เคยสะสมบุญในอดีต แต่ว่าอย่าเพิ่งพอใจนะคะ เพราะว่า เล็กน้อยมากค่ะ เมื่อเทียบกับการที่เราจะต้องเข้าใจ ธรรมะให้ลึกซึ้งขึ้นจนกระทั่งประจักษ์ความเป็นอนัตตาไม่ใช่เราอีกต่อไป เป็นแต่เพียงธรรมะแต่ละอย่าง ซึ่งมีปัจจัยเกิดและก็ดับ นี่คือผู้ที่เป็นสาวกค่ะ คือผู้ฟังพระธรรม เป็นพหุสูตร คือผู้ต้องฟังบ่อยๆ ทุกคนที่จะมีปัญญาเนี่ยต้องเป็นพหุสูตร ฟังมาก แม้แต่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ในวิชาจรณะที่เราสรรเสริญพระคุณ วิชาจรณะสัมปันโน จรณะหนึ่งของพระองค์คือพหุสูตร ต้องเป็นผู้ที่ฟังมาก จากพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆ จะไม่ฟังต่อไปหรือคะ
ก็ฟังเรื่อยนะครับทั้งชีวิตนี้ก็ฟังเรื่องเกี่ยวกับธรรมะครับแต่ว่า ไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะบุคคลหรือเป็นเฉพาะของตัวเองก็ไม่ทราบครับคือว่า ฟังแล้วอืมเข้าใจในพระธรรมนะครับแต่พอออกจากวัดแล้วหรือว่าออกจากสถานที่นั้นแล้วรู้จะลืมครับ
แต่ถ้าเป็นผู้ที่ใส่ใจสนใจนะคะ วันนี้อยู่ตรงไหนก็รู้ว่าเป็นธรรมะทั้งหมด มีคนหนึ่งค่ะเขาก็ไปแสวงหาธรรมะ เหนือใต้ตะวันออกตะวันตกนะคะแต่พอเข้าใจธรรมะเพียงแค่ลืมตาก็รู้ว่าเป็นธรรมะ จะไม่มีวันพ้นจากธรรมะเลย ทุกอย่างที่มีจริงๆที่ปรากฏเป็นธรรมะทั้งนั้น ถ้าจะให้เข้าใจละเอียดก็ฟังบ่อยๆหรืออ่านหนังสือ ต่อไปก็จะอ่านพระไตรปิฎกด้วยตัวเอง
จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่อง เรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้เหมือนกันนี่ก็ถามว่าการที่เราไปบวชใน ไม่ว่าจะบวชชีพราหมณ์หรือว่าถือศีลที่วัดเนี่ย มีคนก็ถามมาเหมือนกันว่ามันจะอยู่ในประเภทบุญประเภทไหน
ถ้าทราบว่าศีลเนี่ย คืออะไร แล้วเราก็จะว่าเราจะรักษาศีลเป็นผู้ที่ตรงต่อตัวเอง หรือการบวชที่ใช้คำว่าบรรพชาเนี่ยนะคะหมายความถึงการสละ เรื่องของความติดเนี่ยค่ะเราติดกันมามากมาย ตั้งแต่เกิดวันนี้ก็ติดเมื่อเช้านี้ก็ติดอาหารอร่อยไหมไปที่ไหนยังไงนี่ก็เรื่องติดหมดทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่เรื่องละเนี่ยใครจะช่วย ติดกันมากมายเหลือเกินนะคะติดกันมาแล้วเยอะๆเพราะฉะนั้นผู้ที่ได้ฟังธรรมะแล้วเห็นคุณเนี่ยท่านสละ อาคารบ้านเรือนในครั้งพุทธกาลนะคะสละวงศาคณาญาติสละทุกอย่างเพื่อที่จะอบรมเจริญปัญญาในเพศของบรรพชิต เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะคะเราทุกคนเนี่ยนะคะการที่จะเป็นพระอริยะบุคคลได้เนี่ยฟังธรรมะเนี่ยเพื่อสละความเป็นเรา อันนี้ก่อนอื่นเลยค่ะเป็นความเห็นผิดที่ยึดถือว่ายังมีเราหรือเป็นเรา ทั้งทั้งที่รูปตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้าที่อ่อนหรือแข็งเนี่ยก็เหมือนอ่อนหรือแข็งที่อื่น ก็คือแค่อ่อนหรือแข็งแต่ก็ยังสละไม่ได้ถ้าปัญญาไม่เกิดก็ยังเป็นเรา สภาพธรรมะเช่นความดีใจความเสียใจในแสนโกรธกับดีใจก็คือดีใจเสียใจก็คือเสียใจซ้ำแล้วซ้ำอีกมีปัจจัยก็เกิดแล้วก็ดับ แต่ก็ยังเป็นเรา ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นปัญญาจริงๆก็คือขั้นแรกเนี่ยสละความเป็นเรา แต่กว่าจะสละความเป็นเราได้เนี่ยลองคิดดูนะคะสละของยังง่ายกว่าใช่ไหมคะ ให้ใครเนี่ยยังพอจะให้ได้ แต่สละความเป็นตัวตนหรือเป็นเราเนี่ยต้องเป็นปัญญาอีกระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นผู้ที่เห็นความยากของการที่จะสละความเป็นเราเนี่ยท่านก็เริ่มจากการสละอาคารบ้านเรือนในเพศของบรรพชิต เพราะฉะนั้นในครั้งนั้นเนี่ยค่ะพุทธบริษัทก็มีภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา แม้ในครั้งนี้หรือครั้งต่อไปก็จะมีเพียงเท่านี้ แต่ว่ากาลสมัยเนี่ยผ่านมา พระองค์เห็นว่าเพศหญิงเนี่ยค่ะไม่เหมาะไม่ควรต่อการที่จะทรงเพศบรรพชิตเป็นภิกษุณี ก็ทรงวางกฎไว้จนกระทั่งขณะนี้ไม่มีภิกษุณี เพราะว่าการบวชเนี่ยยากกว่าภิกษุถ้าศึกษาโดยพระวินัยละเพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้มีความเสื่อมเสียไม่ให้มีการที่จะ พระศาสนาเศร้าหมอง เพราะฉะนั้นในขณะนี้ก็มีภิกษุ และก็อุบาสกอุบาสิกา แต่ภิกษุเนี่ยมีสามเณรด้วย แทนที่จะเป็นภิกษุณีก็เป็นภิกษุกับสามเณร และก็อุบาสกอุบาสิกา เพราะฉะนั้นเรื่องของการถือศีลหรือมีศีลหรือว่าจะรักษาศีลนะคะ เห็นประโยชน์ของศีล ไม่ใช่ว่าเพราะอยากมีศีล คือผู้ที่เห็นโทษของกายที่ไม่ดีวาจาที่ไม่ดีแล้วก็เพียรที่จะ เห็นประโยชน์ที่จะรักษาการงดเว้นจากคำหยาบ หรือว่าคำพูดที่ไม่จริงมุสาวาท หรือคำพูดที่ส่อเสียดหรือคำพูดที่ไร้ประโยชน์เพ้อเจ้อ ผู้นั้นนะคะในขณะใดที่เจตสิกชนิดหนึ่งคือวิรติเจตสิกเกิดเขาจะทำหน้าที่วิรัต บางคนเขาบอกว่าแต่ก่อนเขาเคยพูดไม่ดีนะคะแต่พอฟังธรรมะแล้วอ้าปากค้างค่ะ คือจะพูดแต่ว่าไม่มีคำนั้นเปล่งออกไปเพราะว่าเจตสิกที่เป็นวิรติเจตสิกเนี่ยเกิดขึ้นวิรัตทุจริตทางวาจา เพราะฉะนั้นเรื่องของศีลคือเรื่องการเว้นสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรทางกายทางวาจา ซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องให้มีใครมาสรรเสริญว่าขณะนี้เรามีศีลแปดหรือเรามีศีลห้าหรือเรามีศีลเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นเรื่องของการละ ที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะถ้าเราได้ทราบจุดประสงค์ว่าเรามาเพื่ออะไรซึ่งเป็นจุดสำคัญที่สุดจุดเด่นเนี่ยนะคือว่าเพื่ออะไร การที่เราจะสอนหรือไม่สอนหรือจะช่วยใครหรือไม่ช่วยใครเนี่ยเป็นเรื่องทีหลัง ไม่ใช่ขณะนี้เดี๋ยวนี้แต่ว่าขณะนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยประโยชน์ที่สุดก็คือเข้าใจสิ่งที่ได้ฟัง ว่าฟังเรื่องอะไรฟังอะไร เพราะว่าทุกคนเนี่ยค่ะก็มีทุกอย่าง ตาหูจมูกลิ้นกายใจลาภยศสรรเสริญสุขทุกข์เสื่อมลาภเสื่อมยศแต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งไม่มี เราพอจะคิดออกไหมคะว่าเราไม่มีอะไร คือธรรมะนี่เป็นเรื่องที่ถ้าคิดเนี่ยค่ะเราก็จะได้ความเข้าใจเราเป็นผู้ที่ไตร่ตรองคิดนี่คือไตร่ตรอง ไม่ใช่เพียงแต่ฟังใครแล้วก็เชื่อเลย เป็นไปไม่ได้เพราะว่าถ้าเราฟังผิดเราก็เชื่อผิดผิดแต่ว่าไม่ว่าจะฟังใครก็ตามค่ะเราไตร่ตรองแล้วก็ต้องเป็นตัวของเราเอง แต่ละคนคือแต่ละหนึ่ง ในที่นี้จะไม่มีใครที่ซ้ำกันเลยในความคิดซ้ำกันในประสบการณ์ในเรื่องราวของชีวิตแต่ละคน แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เคยศึกษาพระธรรมมาก่อนเลยแม้ว่าเราจะมีทุกอย่างทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งลาภทั้งยศทั้งสรรเสริญสุขก็ตามแต่ แต่สิ่งที่ไม่มีคือปัญญา บางคนเนี่ยค่ะคิดว่าตัวเองเนี่ยมีปัญญาแล้วรู้แล้วเข้าใจแล้ว เขาสามารถที่จะเรียน แล้วก็ทำอะไรได้สำเร็จหลายอย่าง แต่ว่าถ้าเป็นปัญญาจริงๆหมายความว่าคนนั้นจะเกิดมีปัญญาเองเนี่ยยากแสนยาก แล้วก็จะต้องเป็นปัญญาเพียงขั้นต้นนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าจะมีปัญญาแท้จริงแล้วก็ลึกซึ้งแล้วก็เป็นปัญญาที่สามารถจะเจริญต่อไปได้ต้องเป็นผู้ที่ฟังพระธรรม เพราะทุกคนได้ยินคำว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อนี้ค่ะเป็นชื่อซึ่งคนอื่นจะมีไม่ได้เลย นักปราชญ์นักวิทยาศาสตร์กี่คนก็จะใช้ชื่อนี้ไม่ได้เลย สำหรับผู้เดียว คือผู้ที่ได้อบรมบารมี ถึงขั้นที่สามารถที่จะรู้แจ้งลักษณะของสภาพธรรมะ แล้วทรงประกอบด้วยพระญาณคือพระปัญญาหลากหลายที่จะทรงแสดงธรรมะที่จะให้คนอื่นเนี่ยเกิดปัญญาของตนเอง เพราะฉะนั้นถึงใครจะมีอะไรสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าไม่ฟังธรรมก็ยังไม่มีสิ่งหนึ่งคือปัญญา เพราะฉะนั้นปัญญาที่นี่ไม่ใช่ปัญญาที่เราเข้าใจว่าเรามี หรือสติที่เราเคยได้ยินและครูก็เคยบอกว่าเด็กคนนี้มีสติปัญญามากก็ยังไม่ใช่สติ ถ้าไม่ได้ศึกษาธรรมะจริงๆเนี่ยเราจะเข้าใจผิดเราจะไม่รู้คำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นประโยชน์ของการฟังธรรมะเนี่ยนะคะก็คือเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง ตั้งแต่เริ่มต้น เพราะเหตุว่าทุกอย่างต้องมีการศึกษาตามลำดับเป็นพื้นฐาน เราจะพูดเรื่องอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปปาทะขันธ์ห้าธาตุเป็นเรื่องที่ยังไม่ถึงเพราะว่าปัญญาขั้นต้นยังไม่มี เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะจะขาดการศึกษาตามลำดับให้เข้าใจจริงๆตามลำดับไม่ได้ ขั้นต้นก็คือแม้แต่คำที่เราได้ยินชินหูก่อนมาที่นี่ คือการฟังธรรมะ คิดไหมฮะว่าธรรมะคืออะไร แล้วเรารู้จักธรรมะแล้วหรือยัง คือถ้าเป็นผู้ที่ละเอียดจะไม่ผ่านแต่ละคำเพื่อที่จะไตร่ตรองว่าความรู้ที่เราเข้าใจว่ารู้หรือคิดว่ารู้เนี่ยเป็นการรู้จริงๆหรือเปล่า หรือรู้เพียงชื่อว่าธรรมะเนี่ยเป็นคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พระองค์สอนเรื่องอะไร ก็ต้องสอนเรื่องธรรมะ และธรรมะคืออะไร เป็นสิ่งที่มีจริงแน่นอน แต่ถึงพูดอย่างนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าอะไรอีก มีใครที่ใหม่ที่สุดพอจะตอบได้ไหมคะ ว่าธรรมะคืออะไร คิดแล้วก็ตอบเองก็ได้ค่ะลองดูค่ะ
เป็นคนที่คิดว่าถ้าทำดีแล้วได้ดี แล้วก็เป็นคนที่คิดว่าทุกวันนี้ก็มีทุกอย่าง ถึงแม้จะไม่ได้ร่ำรวยแต่มีพ่อแม่ที่ดี มีสามีที่ดีมาก แล้วตัวเองก็มีความรู้ แล้วก็มีความสุขสบาย ก็มีความรู้สึกว่าพอเรามาถึงจุดนี้เนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าเราก็มีความสุขมากทุกวันทุกวัน
แต่ยังไม่รู้จักธรรมะใช่ไหมคะ
ค่ะไม่รู้จักเลยค่ะ
ค่ะมีอะไรทั้งหมดก็ยังไม่รู้จักธรรมะนะคะ
ค่ะไม่รู้จักค่ะ
ธรรมะคือสิ่งที่มีจริงๆค่ะ สิ่งใดที่ทรงแสดงสิ่งนั้นไม่เปลี่ยน พระธรรมที่ตรัสรู้เนี่ยไม่ใช่ไปนึกคิดไตร่ตรองมาเป็นหลายหลายปีแล้วก็เอามาแสดง แต่ว่าจากการอบรมมากมายมหาศาลถึงสี่อสงไขยแสนกัปเป็นเวลาที่ยาวนานมาก เพราะว่าตั้งแต่เกิดจนถึงขณะนี้เราไม่สามารถจะนับขณะจิตได้เลยว่าเท่าไหร่แล้ว และเราก็ นับไม่ถ้วน และยิ่งไม่ใช่เฉพาะชาตินี้ชาติเดียว ชีวิตเนี่ยค่ะผ่านไปทีละหนึ่งขณะ โดยไม่รู้ตัว โดยไม่มีการนับ แต่ถ้าผู้ที่รู้จริงๆเนี่ยนะคะ สามารถที่จะทรงแสดงขณะจิต ทีละหนึ่งขณะ ว่าขณะนั้นนะคะเป็นธรรมะอะไรอย่างไร เพราะฉะนั้นธรรมะก็คือสิ่งที่มีจริง เกิดมาเนี่ยจริงแต่ไม่รู้ว่าที่เกิดเนี่ยเป็นธรรมะที่เกิด เพราะว่าทุกอย่างเป็นธรรมะ จากการตรัสรู้ถ้าศึกษาธรรมะเนี่ยจะไม่ยากตรงที่ว่าคำไหนที่เข้าใจและคำนั้นไม่เปลี่ยนแปลง เป็นคำจริงไปตลอดทั้งสามปิฎก ไม่ว่าจะเป็นพระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก หรือพระอภิธรรมปิฎก ธรรมะคือสิ่งที่มีจริงนี่เป็นพื้นฐานค่ะ เรายังไม่ได้แจกแยกอะไรเลย แต่ให้เริ่มมีความเข้าใจถูกว่าความหมายของธรรมะเนี่ยหมายความถึงสิ่งที่มีจริงๆ แสดงว่าอะไรถ้ากล่าวคำนี้ แสดงว่าที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยตรัสรู้ความจริงของสิ่งที่มีจริงๆ ไม่ใช่เป็นเรื่องหลอก ไม่ใช่เป็นเรื่องเล่น ไม่ใช่เป็นเรื่องที่คิดเอา แต่เป็นเรื่องของสิ่งที่มีจริงๆ และก็ตรัสรู้ความจริงของสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นตั้งแต่เกิดมาจนถึงเดี๋ยวนี้ทุกอย่างจริง เห็นจริง ได้ยินจริง ความรู้สึกเป็นทุกข์ปวดเมื่อยเจ็บจริง ความพอใจติดข้อง ความรักความชังจริง ทุกอย่างจริง เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มีจริงเป็นธรรมะ นี่เป็นสิ่งแรกที่ควรจะได้ทราบสำหรับคนที่ใหม่จริงๆ ก็ควรที่จะตั้งต้นว่าทุกอย่างที่มีจริง มีลักษณะสภาพเฉพาะของสิ่งนั้น อย่างความโกรธเนี่ยค่ะ เวลาเกิดขึ้นเนี่ยรู้เลย หยาบกระด้างขณะนั้นผิดจากธรรมดาปกติ วันที่ไม่โกรธก็เป็นคนดี สนุกสนานรื่นเริง แต่พอโกรธเกิดขึ้นมาเนี่ยค่ะ หงุดหงิดขุ่นเคืองหยาบกระด้าง แล้วก็กายวาจาก็แข็งกร้าว อาจจะมีการประทุษร้าย นั่นคือลักษณะของสภาพธรรมะที่เป็นความโกรธ ไม่มีใครบังคับบัญชาธรรมะได้เลยเพราะว่าธรรมะเนี่ย มีอีกความหมายหนึ่งหรือว่ามีความหมายเดียวกับคำว่าธาตุหรือธาตุ เวลาที่เราพูดถึงธาตุไม่มีใครเป็นเจ้าของเลย เป็นสิ่งที่มีจริงแต่ไม่มีเจ้าของ ธรรมะก็เป็นสิ่งที่มีจริงแต่ไม่ใช่ของใคร ไม่มีใครสามารถที่จะบังคับบัญชาได้ ถ้าเป็นธรรมะที่มีการเกิดขึ้นก็ต้องมีเหตุปัจจัยที่จะทำให้ธรรมะนั้นๆเกิดเช่นความโกรธความขุ่นเคืองความไม่พอใจ ถ้าเราเห็นสิ่งที่น่าพอใจเนี่ย โทสะจะเกิดไม่ได้ความโกรธจะเกิดไม่ได้ แต่ถ้าเราเห็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจแม้เพียงเล็กน้อยนะคะอย่างฝุ่นเนี่ย เราก็ไม่ชอบไม่พอใจ ขณะนั้นจะบอกให้พอใจก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะที่เราเคยยึดถือว่าเป็นของเราหรือว่าเป็นตัวเราเนี่ยโดยสภาพแท้จริงก็คือเป็นธรรมะแต่ละชนิดซึ่งมีปัจจัยก็เกิดขึ้น ซึ่งใครไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงลักษณะของธรรมะนั้นได้ เพราะฉะนั้นธรรมะทั้งหมดมีอีกชื่อหนึ่งหรือขยายความให้กว้างขึ้นก็คือว่าเป็นปรมัตถธรรม มาจากคำสามคำที่รวมกันคือปรมะ เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะที่ไม่มีใครสามารถจะเปลี่ยนแปลงลักษณะได้เลย ใหญ่ยิ่งจริงๆคือมีปัจจัยเกิดและดับไปเลยใครจะไปทันทำอะไรกับสภาพธรรมะนั้นได้ นี่คือลักษณะของสภาพธรรมะซึ่งเราอาจจะเคยไปวัดแล้วก็เคยได้ยินคนที่แก่วัดหรือเข้าวัดตั้งแต่เด็กก็จะชินหูกับคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังคือไม่เที่ยงทุกขังคือเป็นทุกข์ อนัตตาก็คือว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา